เช้านี้ระหว่างที่ท่านกำลังกัดปาท่องโก๋ชิ้นใหญ่ หรือระหว่างที่ท่านกำลังซักกางเกงในตัวใหม่หันมาฟังละครวิทยุสุดคลาสสิกของเรากันหน่อยนะครับ เรื่องนี้น่าจะเป็นละครวิทยุที่น่าตื่นเต้นที่สุดเท่าที่เคยมีมา เอาล่ะครับท่าน พวกเรานั้นอย่ามารีรอ
จะรอหาพระแสงอะไรแล้ว
พระแสงกระบี่กระมัง เอาล่ะ พักสักครู่ครับ
แต่ก็มีกระมัง
เอาละค่ะเอาละค่ะดิฉันดีเจกล้วย จะมาขอรับช่วงต่อจากดีเจตรงฉินกับดีเจห้อยนะคะ ละครวิทยุวันนี้มีชื่อว่าเก็บลูกบอลค่ะ
โอม
แหมแหมแหมคุณกล้วยค่ะ แค่ฟังชื่อนี้ฉันก็แทบตื่นเต้นจนฟันจะหลุดแล้ว แต่ช่วงนี้พักสักครู่นะคะ
ผู้ภาคเว้ย
อาจารย์เร่งเสียงหน่อยก็ได้นะ
นะ
อาจารย์เร่งเสียงแล้ว
เร่งเสียงแล้ว
นาน มานานมาไม่นาน ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีลมพัดเป็นระยะเบาๆไก่ขันรับรุ่งเช้า
โอ้โห
มีเสียงของแม่ตีเด็กมาบ้าง แต่วันนี้มันก็เป็น ที่เด็กวันเป็นวันที่เด็กสองคนนะว่าแดงและดำออกมาเล่นกันเหมือนวันปกติทั่วไป แดงเป็นเด็กผู้หญิงที่อ่อนแอ แค่ถูกสิ่งใดทำร้ายเขาเพียงเล็กน้อยก็จะเจ็บได้ แต่ดำนั้นเป็นผู้ชายที่เข้มแข็งและทนต่อความเจ็บได้ดี วันหนึ่งเด็กทั้งสองออกมาเล่นด้วยกันดำมีของเล่นใหม่มาอวดแดงอีกด้วย
แดงแดงนี่ฉันมีของเล่นใหม่มาด้วยแหละ
อะไรเหรอดำขอดูหน่อยสิ
นี่ไง
เขาเรียกว่าอะไรเหรอ
เขาเรียกว่าลูกบอลน่ะ กลมๆเด้งดึงได้ด้วย
ว้าว น่าจับจังเลย ขอฉันจับหน่อยสิ
โอ้ยเล็บจะโดนเนื้อฉัน วันหลังตัดเล็บบ้างสิ
โทษทีฉันตื่นเต้นที่ได้เห็นไอ้ลูกบอลนั่นน่ะ
ด้วยความที่แดงตื่นเต้นกับการที่ได้เห็นลูกบอลของดำ จึงชวนดำเล่นลูกบอลนั้นด้วยกันเล่นไปเล่นมา ก็เกิดปัญหาลูกบอลนั้นขึ้นไปติดอยู่บนต้นไม้ใหญ่
โอ้ไม่นะ ลูกบอลฉันขึ้นติดอยู่บนต้นไม้แล้ว
โอ้ไม่นะ ฉันขอโทษ
ไม่เป็นไร เรามาช่วยกันเก็บดีกว่า งั้นแดง เดี๋ยวฉันจะขึ้นคร่อมเธอนะ
มาสิดำจะได้ขึ้นไปเก็บได้
จนกระทั่งฝนเริ่มตก ตก ตก ฝนเริ่มตกหนัก
ตกหนักแล้ว
จนกระทั่งหนักขึ้นทำให้ทั้งสองคนเปียกชุ่ม
ฉันว่าท่านี้ไม่ได้ผลนะ ลองเปลี่ยนดีกว่า เดี๋ยวฉันจะทำท่าสะพานโค้งแล้วเธอนั่งบนลำตัวฉัน ฉันจะกระเด้งเธอขึ้นไปนะ
และทั้งสองก็เลยตัดสินใจทำท่านั้น
ฉันเจ็บนะดำพอก่อนพอก่อน
แรงไปเหรอ
ก็ใช่นะสิ แต่ว่าฉันก็เกือบจะเก็บลูกบอลได้แล้วแหละ นายเก่งมากดำอีกนิดเดียวเท่านั้นดำจะเก่งมากเลย
จนกระทั่งฝนหยุด มีลมพัดผ่านอยู่เป็นระยะระยะ
เฮ้ยเปิดไมค์วะ
พ่อมึงตรงกลางเลย
ดำกับแดงยังคงดำเนินกิจกรรมของพวกเขา ต่อไปจนกระทั่งมีคนหนึ่งเดินมาเห็นเข้า
อ้าวมีอะไรกัน
เราไม่ได้มีอะไรกันนะครับ เราเก็บลูกบอลอยู่
ฉันรู้ว่าพวกเธอไม่ได้มีอะไรกันจ้า แต่ทำอะไรกันอยู่
อ๋อ พยายามจะเก็บลูกบอลที่ขึ้นไปติดอยู่บนต้นไม้นะคะ
รอสักครู่นะ ฉันจะไปตามคนสูงๆมาช่วย เอาไอ้ค่อย เองช่วยเด็กเขาเก็บลูกบอลสิ
ผมจะลองดูครับพี่ใหญ่
โอ้ยโอ้ไอ้ห้อยเอ้ย
จนกระทั่งมีเด็กหนุ่มหน้ามนคนหนึ่งเดินมาพบเข้า
ว่าไงครับอ่ะฮือมีปัญหาอะไรกันเหรอ
เอาไอ้หิน เองมาพอดีเลยเองมานี่มาช่วยเขาเก็บลูกบอลจากต้นไม้หน่อย
โอ้ฮือสบายมากเลยครับผู้ใหญ่ อ้าวว่าไงเจ้าแดงมาเล่นกับดำมันเหรอ
ใช่จ้ะหินมาเล่นด้วยกันมา
ไม่เป็นไร หินเองไปแล้วล่ะ พวกข้าไม่ต้องการเอง
อ้าวผู้หญิงก็สวยนี่หว่าอ่ะฮือ
อ้อ
อ้อ
เฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนอย่าเพิ่งต่อยกัน ช่วยกันเก็บลูกบอลก่อน
นี่พวกเองพอได้แล้วพอได้แล้ว
เดี๋ยวข้าจะทำให้เองดูไอหินว่าข้าเอาลงมาเองได้
ก็เอาสิอ่ะฮือ
แดง มาสิ
อ้าว ไหนบอกทำได้
มาเร็วมาเร็ว
โอ๊ยแสบมาก
นั่นล่ะใกล้แล้วใกล้แล้ว
นั่นแหละดีมาก เอาขาพาดไหล่แล้วทำต่อไป
ไอ้ดำเอ้ยมานี่ เดี๋ยวข้าช่วยดันก้นเองขึ้นไปจะได้ง่ายขึ้น
โอ้ยเจ็บไว้หิน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ้าวเย้
ได้ลูกบอลแล้วเว้ย
เออได้แล้วไปแยกกันกลับได้แล้ว
เฮ้ยมึงเปิดไมค์ไง
พวกเอง
พอแล้วไอ้เหี้ยหมด
พวกเองได้ ไม่หมดแล้ว
ไม่ต่อเนื่องเลยนะ
ชิบหายชิบหาย พวกเองได้กลิ่นอะไรไหม้ๆกันไหม
หายแล้วครับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ไฟไหม้
เอาไปกันก่อนเร็วๆ
เร็วไปปะเรามาเล่นลูกบอลต่อกันนะ
ยังจะต่ออีกเหรอ
หลังจากนั้นก็เกิดสันติสุขและไฟในหมู่บ้าน จบแล้วครับ
ค่ะจบไปแล้วนะคะกับเก็บลูกบอล สนุกกันมากเลยทีเดียวและเรื่องนี้นะคะน่าตื่นเต้นมากๆทุกฉากที่เก็บลูกบอลนี้แหมใส่จริงๆว่าไม่ค่าคุณสมชาติ
แน่นอนครับ คราวนี้จะมีผู้ฟังโทรเข้ามาวิจารณ์ละครวิทยุที่เพิ่งจบไปครับแล้วพบกับสายแรกกันเลยครับคุณแก้ว อยู่ไหมครับ
อยู่ค่ะอยู่ค่ะ คุณแก้วคะช่วยลดเสียงวิทยุหน่อยนะคะ ลดอีกนิดค่ะ
ปิดไปเถอะครับ เอาละครับรู้สึกยังไงบ้างครับกับเก็บลูกบอล
รู้สึกว่าอยากเป็นแดงค่ะแบบ น่าสนุกดีที่เป็นยังไม่เก็บลูกบอล บ้านดิฉันไม่ค่อยมีนะคะลูกบอลมีแต่ทุ่งนานี่ตาเถาเอาควายไปกินนะเสียงควายเข้าวิทยุ
มึงควายมาก
ค่ะขอบคุณมากค่ะสายต่อไปคุณบอยค่ะฮัลโหลคุณบอย
ใครเป็นคนบอก
คุณบอยคะ
นี่อาจารย์ชนิตาพูดหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับน้องโทรผิดแล้วครับสวัสดีครับ
เนื่องจากเวลาไม่พอนะคะเราจึงขอจบรายการเท่านี้ต่อไปเป็นข่าวเที่ยงคนคุยข่าวค่ะสวัสดีค่ะ 69 69.